ครับแล้วก็มาถึงร้านเคลือบแก้วที่ผมมาเคลือบแก้วให้ลูกค้าแล้วครับสิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือผมจอดรถปั๊บนะครับเจ้าที่ของน้องเขาครับเปิดฝากระโปรงก่อนเลยก็เลยถามพี่เจ้าของร้านว่าเปิดทำไมครับบอกว่าต้องดูความเรียบร้อยของห้องเครื่องก่อนและทำความสะอาดให้ด้วยนะครับอย่างที่บอกครับว่าไม่คิดว่าต้องเปิดฝากระโปรงต่อคิดว่าแค่เคลือบแก้วอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวดูผลงานต่อๆไปครับ
หน่อยเปิดเครื่องเลย
ไม่ไกลอะพี่
พาพี่เอกมาดูนะครับตอนนี้เรากำลังจะล้างนะครับอันนี้คือรถถ้ามาที่เราปุ๊บเราเป่าแห้งเสร็จละเย็นไม่เป่าแห้งเป่าให้เย็น
ครับ ครับ
เสร็จแล้วก็เริ่มล้างนี่เราใช้เครื่องฉีดโฟมอย่างดีครับเดี๋ยวพี่ดูนะครับ ช่องล้างเราจะมีอุปกรณ์ครบนะครับนี่ครับถังฉีดโฟม แบ่งฟองน้ำแบ่งถังแบ่งผ้าเช็ดรถนะครับนี่ครับ
นี่คือขั้นตอนล้างเพื่อเตรียมความพร้อม
ห้องเนี่ย ขั้นตอนล้างเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะไปทำการขัดเคลือบแก้ว
ครับ
รถยังไงก็ต้องล้างนะครับไม่มีว่าไม่ต้องล้าง รถที่นี่มาก็ จะมาติดฟิล์มหรือจะทำอะไรก็ล้างก่อนเพราะว่ามันเป็นขั้นตอนมาตรฐานของเราครับ
ล้างก่อน ขจัดเป่าฝุ่นก่อนฝุ่นละอองที่เราขับมา
เอาฝุ่นละอองออกก่อน
ครับ
หลังขัดสีเนี่ยเดี๋ยวต้องมีการลูบดินน้ำมันด้วย
ครับ
ต่อให้พี่รถพี่ออกมาใหม่ก็ต้องลูบเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจอดมาขนาดไหน
ออกป้ายแดงจากศูนย์มาขับมาพี่ก็ต้องล้างก่อน
ก็ต้องมาล้างอย่างนี้ก่อนแล้วก็ลูบดินน้ำมัน
ล้างก่อน ถึงศูนย์ล้างมาให้แล้วพี่ก็ต้องล้างอีกรอบ
ใช่ครับเพราะขับมาโดนฝุ่นละออง
อ๋อครับพี่
นี่ครับ เดี๋ยวดูตอน ฮะ
นึกถึงญี่ปุ่นเลยที่มันชอบมี
ความสะอาดใช่ป่ะไปพี่เราไปดูที่อื่นมาพี่เอก พาพี่เอกมาชมครับ ชมอาณาจักรของร้านเคลือบแก้วครับของเราครับ
ใหญ่ ใหญ่มากพี่ใหญ่มากจริงๆนี่
มาดูอันนี้ครับอันนี้รถมา service เคลือบแก้วนะครับอันนี้ก็มาทำเคลือบแก้ว
นี่คือมา service ใช่ไหมครับ
มาทำเคลือบแก้วครับนี่ครับมาทำเคลือบแก้วครับนี่ครับ
นี่เครื่องแก้ว
BM ครับ
อันนี้น่าอันนี้ซีรีส์5เหรอพี่หรือว่าซีรีส์ 7 ซีรีส์3
อันนี้ซีรีส์ 3ครับ ซีรีส์3ครับ
อ๋อ
อันนี้ก็มาขัดเคลือบครับ
อ๋อ นี่อยู่ขั้นตอนขัดเคลือบใช่ไหมพี่
อันนี้มาขัดเคลือบสีเฉยๆไม่ได้เคลือบแก้วก็ถูกตังหน่อย
อ๋อขัดเคลือบเฉยๆ ครับ
แต่ที่พี่เอก แถมให้ลูกค้า ทำอันนี้เนี่ยเหมือนกันสองคันนี้ทำเหมือนกันเลยครับขัดสีแบบนี้
อ๋อ
แล้วก็เคลือบแก้ว
อ๋อล้างเสร็จต้องมาขัดสีก่อน
แล้วเห็นต้องทำความสะอาดทำสีให้เงา
ทำความสะอาด ให้เงาก่อน
มันไม่ได้ขัดรุนแรงจนสีเปิดนะพี่บางคนกลัวว่าแบบรถใหม่แล้วมันต้องเปิดไม่
ครับ
เขาขัดนิดเดียวครับฟองน้ำบางๆครับเบาๆขัดให้มันชักเงาเสร็จแล้วเคลือบ
ครับ
น้ำยาเราก็นี่ครับนี่ครับ 3M Hyper Shield เลยครับ นี่มีหลายตัวครับอันนี้ผมก็ใช้ส่วนหนึ่งเมื่อก่อนตอนนี้ไม่ได้ใช้ละตอนนี้ใช้ BCG ตัวนี้อันนี้ญี่ปุ่น นี่ใช้ BCG พวกนี้ครับนี่ครับมีเพียบเลยน้ำยานี่ครับ นี่น้ำยา BCG ครับ ขัดสีก็เคลือบสีได้ตัวนี้แม็กควาย
ครับ
นี่ ของดีครับพี่
อืม
นี่ใช้ตัวนี้ขัดด้วยนี่ใช้หลายตัว
ครับ
นี่พนักงานพร้อมๆกันหลายคน
ทีมงานพี่เยอะครับเยอะจริงเยอะจริงครับเยอะจริง
โอ้เยอะ ครับ เนี่ยทุกคนก็ช่วยกันขัดหมด เราก็เข้ามาครับพี่เอกอันนี้คือรถ Isuzu Mu X ของเรานะครับที่เรามาทำวันนี้นะครับ สิ่งที่ Isuzu Auto Center จะแถมให้ก็คือเคลือบแก้วถูกต้องไหมฮะถ้าซื้อ Mu X ในวันไหนฮะ
ใช่ครับพี่ ถ้าจะมีกับผมเดือนเนี้ยจองผมเดือนเนี้ยผมให้เคลือบแก้วทุกคัน
เดือนนี้คือกุมภาพันธ์
เดือน กุมภาพันธ์
เอาเดือนแห่งความรักนะ
เดือนความรัก
ได้อันนี้ครับพี่ เคลือบแก้วครับ8999ครับ นะครับราคานี้ BCG ญี่ปุ่นครับอันนี้
เจแปนแท้100%
Japan แท้ 100% ครับ
เมื่อกี้เห็นห้องชมห้องทำงานพี่แล้วห้องเคลือบแก้วแล้วใหญ่โตมากเลยครับพี่
นี่ครับเดี๋ยวเราทำห้องนี้ครับของพี่
อ๋อครับ
ทำได้หลายห้องครับเพราะว่าพื้นที่มันใหญ่พื้นที่มันใหญ่ครับพื้นที่มันใหญ่
แล้วแต่งาน พื้นที่มันใหญ่ แล้วแต่งานแบ่งงานเข้าตามโต๊ะตาม
ทำทั้งติดฟิล์มและเคลือบแก้วได้หมดครับทุกที่ครับ เนี่ยจะมีพัดลมเยอะมากที่จะเห็นพัดลมเยอะมากเลยสำหรับเป่าให้เย็นพี่เนี่ยพัดลมเต็มเลย
ครับ
ส่วนห้องนี้ก็เป็นห้องฟิล์มครับอาจจะเปิดหน่อยครับ นี่ครับ อันนี้ก็รถใหม่ป้ายแดงลูกค้านะครับ
ต้นปีตัวนี้สวย
ครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่า ทำไม่ดีต้องพูดอย่างนี้พี่เอกสบายใจได้และลูกค้าที่
ครับ และที่ผมถามทุกวันนี้นะครับก็ฟิล์มจาก iMill เซรามิกแท้ 100% จากญี่ปุ่นเหมือนกัน
ตัวนี้เลยครับ
ใช่ครับมีที่ติดกับลูกค้าทุกคัน
นี่ครับ ใช้ของดีมากครับ
โอ้พี่ละเอียดขนาดนี้เชียวเนี่ย นี่คือการเตรียมงานใช่ไหมครับ
อ๋อเป็น basic
เป็น basic นี่คือ
ที่นี่ล้างทุกคันต้องล้างแบบนี้
basic นะ
นี่ล้างข้างนอกใช่ไหมครับข้างนอกก่อน เสร็จแล้วค่อยล้างข้างในนี่ ล้อแม็กครับ
อ่าฮะ โอ้รับรอง
อันนี้ขับเฟอร์รารี่มาก็ล้างแบบนี้ครับปอร์ชมาก็ล้างแบบนี้ข้างในก็ล้างแบบนี้
สุดจริงพี่อย่างนี้ แค่
ล้างยันรูน็อต
พื้นฐานผมแค่พื้นฐานเบื้องต้นเนี่ยผมก็ชอบแล้วอะ
ฮะ
แค่พื้นฐานแค่ล้างเนี่ยผมก็ชอบแล้วครับผมว่ารถผมสะอาดแน่นอน
พื้นก็สะอาดครับพี่ดูนะเดี๋ยวน้องเขาล้วงอีกนี่น็อตล้อครับเป็นไงครับ ล้างยันน็อต
โอ้นี่ สุดจริงพี่ถ้าอย่างเงี้ย คนรักรถชอบทุกคน
เป็นไงครับ
อันนี้อยู่ในขั้นตอนขัดใช่ไหม
ใช่ครับ
แค่นี้ก็เงาแวบแล้วพี่ ต่อจากนี้ทำอะไรต่อครับก็ขัดแล้ว
ขัดสองทีครับ
ขัดสองครั้งแล้วทำไงต่อ
แล้วก็เคลือบสี
เคลือบสี
เคลือบแว็กซ์ก่อน
เคลือบแรกก่อน
นะแล้วก็เคลือบแก้ว BCG ใช่ครับ
แล้วก็เคลือบแก้ว ไม่เป็นไรพี่งานเนี้ยไปดูกันครับว่าหลังเสร็จแล้วนะครับจะขนาดไหน